สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินตอนนี้เรามี Line ID ตัวใหม่แล้วนะครับนักลงทุนสามารถที่จะแอดมาได้เลยครับผม Line JJ Gold Signal นะครับ VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ ใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ WeTrade Interest WeTrade ครับ เป็นโบรกเกอร์ที่ฟรี swap ทองคำแล้วก็ silver ทุกประเภทบัญชีเลยนะครับ FX Pro เทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ FX Pro เทรดไล่กับ Pro Forex for you ครับ ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้รับทันทีครับ 50 US ดอลลาร์ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับผมเรามาดูการคอมเมนต์ของธนาคารกลางสหรัฐหลังจากที่ตัวเลขเงินเฟ้อออกมากันบ้างดีกว่านะครับนักลงทุนว่าเป็นอย่างไรบ้าง ประธานเฟดชิคาโกหนุนเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยสู่ 3.25 ถึง 3.5% สิ้นปีนี้ นายชาลส์ อีแวนประธานธนาคารกลางสหรัฐสาขาชิคาโกกล่าวว่าดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI ซึ่งบ่งชี้ว่าเงินเฟ้อของสหรัฐได้มีการชะลอตัวลงในเดือนกรกฎาคม ถือว่าเป็นข้อมูลในทางเชิงบวก เป็นครั้งแรกเลยนับตั้งแต่ที่เฟดเริ่มใช้นโยบายคุมเข้มทางการเงิน อย่างไรก็ดีครับ นายอีแวนส์ได้ระบุว่าเงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับที่สูงอยู่นะ และก็ยังเป็นจุดที่ไม่สามารถที่จะยอมรับได้ด้วยครับ และเฟดเองเนี่ยจำเป็นต้องมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปจากระดับ 2.25 ถึง 2.50% ในปัจจุบันสู่ระดับ 3.25 ถึง 3.50% ในสิ้นปีนี้ และสู่ 3.75 ถึง 4% ในช่วงสิ้นปีหน้า ทั้งนี้นะครับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสู่ระดับ 3.25 ถึง 3.5% ในสิ้นปีนี้บ่งชี้ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกเหลือเพียงแค่ 1% เท่านั้นในช่วงการประชุมนโยบายการเงินที่เหลืออีก 3 ครั้งในปีนี้ ขณะเดียวกันครับนายอีแวนส์คาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยจะแตะระดับสูงสุดที่ 4% ในปีหน้า ซึ่งสูงกว่าที่ตลาดการเงินคาดการณ์ว่าเฟดจะได้ปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นสู่ระดับ 3.75% ในกลางปีหน้าก่อนที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยหลังจากนั้น ตัวนี้เป็นมุมมองของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ อย่างคุณนีล คัชคาริ ก็เป็นประธานเฟดสาขามินอาโพลิสนะครับนักลงทุนก็ออกมาสนับสนุนการขึ้นดอกเบี้ยเช่นเดียวกัน แต่เราจะสังเกตเห็นจาก reaction ของตลาดได้เลยครับ ก็คือตลาดหุ้นสหรัฐรวมถึงภาพรวมตลาดหุ้นยุโรปด้วยก็ยังคงขานรับในทิศทางแดนบวก เพราะว่าผลลัพธ์เนี่ยมาสะท้อนให้เห็นครับนักลงทุนว่าเงินเฟ้อมันมีการชะลอตัวลงจริงๆนะเขาก็จะมองว่านี่อาจจะเป็นโอกาสในการลงทุนกับสินทรัพย์เสี่ยงก็เป็นได้เช่นเดียวกันครับ อย่างไรก็ตามครับ ใครที่ทำการลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงอยู่รวมไปถึงราคาทองคำอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังระดับสูงนะครับในช่วงนี้แล้วพบกันใหม่ครับนักลงทุน สวัสดีครับ